สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 35 36 37 39 40 41 42 45 46 47 49 เนาะ 460 137 379 แล้วก็ 062 จับคู่ก็ 3663 4774 6776 3443 จับคู่ลุ้นเอาเด้อ ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 6 กับ 9 80 81 83 86 89 60 61 63 66 69 68 69 นะ 486 369 815 แล้วก็ 169เด้อเราไปเขียน 369 ซ้ำกัน 2 ตัวหรือมันจะมาอันนี้เนาะ จับคู่ก็ 8118 1661 9119 8998 นะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ